WH question โอเค จะเป็นการใช้ WH question ในการตั้งคำถาม โอเค ในกลุ่มของ WH question มีอะไรบ้าง
มี
What
When
when
Where
where why who
อ้าว
how โอเค ถ้าเขาถามว่า what what แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าอะไรค่ะ
what แปลว่าอะไร ทีนี้เวลาปิงปิงตอบปิงปิงต้องตอบเกี่ยวกับอะไร การให้เหตุผล โอเค เดี๋ยวคุณต่อจะมาอธิบายทีละอย่าง โอเค
When แปลว่าอย่างเอ๊ะ
When แปลว่าเมื่อไหร่
น่าคิดเกี่ยวกับอย่างไรแล้ว
ทีนี้ when แปลว่าเมื่อไหร่ ทีนี้ว่าเวลาตอบหนูต้องตอบเกี่ยวกับอะไร
มาเหรอ
When เมื่อไหร่ เวลาตอบตอบว่าไงเกี่ยวกับอะไรลูก
เวลา
เวลาถูกต้องค่ะ เวลานี่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกี่ยวกับว่ากี่โมงหรืออะไรอย่างนี้ เราอาจจะตอบเป็นวันเดือนปีก็ได้ โอเค วันเดือนปีก็ได้ หรือว่าตอบ this morning this afternoon this evening หรือว่า tonight yesterday today tomorrow อะไรอย่างนี้ได้หมด โอเค อันนี้เกี่ยวกับเวลา โอเค ต่อมา where แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า ที่ไหน
ที่ไหน แล้วทีนี้เวลาตอบหนูตอบอะไรลูก
สถานที่
สถานที่ โอเค ต่อไป why
ทำไม
ทำไม อันนี้เวลาหนูตอบ หนูตอบยังไง
ตอบสงสัยเหรอ
ตอบเกี่ยวกับการให้เหตุผล
อ๋อเหมือนข้อแรกเลย
เหมือนกับ what โอเค ต่อไป who แปลว่า
ใคร
ใคร แล้วเวลาหนูตอบ หนูตอบว่าเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับคุณ
นะ
เกี่ยวกับอะไรใครคนไหน
เกี่ยวกับคนใช่ไหม
อ่ะพูด
โอเค how แปลว่าอะไรคะ
เท่าไหร่
how แปลว่าอย่างไร
ว่าอย่างไร
ถ้า how ตัวเดียวอ่ะแปลว่าอย่างไร โอเค เวลาหนูตอบ หนูต้องตอบว่าอะไร
ตอบ
การให้เหตุผลเหมือนกัน เออ เหตุผล
ไม่เป็นไรเหมือนกันทั้งหมดเลย
โอเค ทีนี้เมื่อกี้ปิงปิงพูดว่าเท่าไหร่ใช่ไหม เท่าไหร่มันจะมีการใช้สองอย่าง ก็คือ how much อันนี้ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ โอเค แล้วอีกอันหนึ่งก็แปลว่าเท่าไหร่เหมือนกัน ก็จะเป็น how many แปลว่าเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่า how many เราจะใช้กับคำนามที่นับได้ โอเค
โอเค
โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่าถ้าเป็นคำนามที่นับไม่ได้ตรงนี้ how much ตรงนี้มาดูอันนี้ก่อน มันจะมีอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง
อยู่นะ water
Water ก็คือพวกของเหลวต่างๆ ใช่ไหม มีของเหลวแล้วก็มีพวกผงพวกฝุ่นอะไรแบบนี้ โอเค โอเค
โอเค
โอเค ต่อมา how many how many เราจะใช้กับกลุ่มคำนามที่นับได้ กลุ่มคำนามที่นับได้มีอะไรบ้าง เยอะแยะมากมายไก่กอง
ใช่ค่ะคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หนังสือดินสอ
โอเค ใช่ไหม ก็คือคำนามที่นับได้ก็คืออย่างเช่น book pencil แล้วอะไรนะ computer แบบนี้ โอเค และอื่นๆอีกมากมาย เยอะแยะมากมาย โอเค โอเค
โอเค
โอเค ทีนี้มดถามว่าอันนี้เมื่อกี้นี้ในหนังสือของปิงปิงมันจะเป็นเกี่ยวกับคำว่า where ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะที่ไหน
โอเค คำว่า where where แปลว่า
ที่ไหน
ที่ไหนใช่ไหม เวลาทีนี้ถ้าปิงปิงตอบปิงปิงจะต้องตอบเกี่ยวกับอะไร
สถานที่
สถานที่ โอเค ทีนี้ครูเต๋อจะตั้งคำถามให้ปิงปิงลองตอบดูเนาะ โอเคครูเต๋อจะถามว่า where is your house
อ่ะ
โอเค ปิงปิงจะตอบได้ไงลูก
It is
It is
in ปทุม
in ปทุมธานียะ สมมุติว่าเขียนแบบนี้ โอเค ทีนี้วิธีการตอบนะปิงปิงลองมาดูนะคะว่า ถ้าคำถามเนี่ยเราจะต้องดูว่าคำนามของประโยคคืออะไร ในประโยคคำถามอันนี้ where is your house อันไหนเป็นคำนาม
House
house house เป็นอะไร คนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่
สิ่งของ
เป็นสิ่งของใช่ไหม เวลาเราตอบเนี่ยเราต้องใช้สรรพนาม เราจะใช้สรรพนามแทนหรือว่าเราจะใช้ the house เลยก็ได้ แต่ทีนี้เรามาลองเรียนรู้การใช้คำสรรพนามแทน โอเค house เป็นสิ่งของใช่ไหม สรรพนามแทนสิ่งของก็คือ it โอเค ฮัลโหล
Hello.
สรรพนามแทนสิ่งของ house นี่เป็นคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์
เอกพจน์
เอกพจน์ โอเค ทีนี้คำสรรพนามที่แทนสิ่งของที่เป็นรูปเอกพจน์ก็คือ
It
it ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปิงปิงก็จะตอบได้ว่า it is in ปทุมธานียะ
Yeah.
โอเค เสร็จแล้วถ้าครูเต๋าถามว่า where is your mom?
มาแล้ว
โอเค Where is your mom? ทีนี้ปิงปิงดูก่อนว่าในประโยคนี้อะไรคือคำนามของประโยค
มัมค่ะ
Mom โอเค mom เป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่
คนค่ะ
เป็นคน โอเค เสร็จแล้ว mom ในนี้มีกี่คน
หนึ่งคน
หนึ่งคนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะใช้
หญิง ผู้หญิงใช่ไหม แล้วก็เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
เอ้ยเอกพจน์ค่ะ
เอกพจน์ โอเค ทีนี้เราไปดูคำสรรพนามแทนผู้หญิงที่เป็นเอกพจน์หนึ่งคนเราใช้ว่าอะไร
ใช้ชีค่ะ
She โอเค แล้วปิงปิงตอบได้ไงลูก
Is
She is โอเค เสร็จแล้วปิงปิงก็ดูซิเขาถามว่า where ใช่ไหม Where is your mom? ปิงปิงตอบได้ยังไงคะ
Is she is
She is แล้วก็อะไร
in
In
living room.
She is in the living room แบบนี้ใช่ไหม living room นี่เป็นเกี่ยวกับสถานที่ เพราะฉะนั้นปิงปิงเขาถามว่า where เราก็ตอบว่าสถานที่ที่อะไร เนาะในประโยคปิงปิงจะต้องเอาคำประธานเรียงก่อนประธานกริยา แล้วก็กรรมอันนี้ โอเค
โอเค
โอเค เดี๋ยวครูเต๋อจะถามอีกคำถามหนึ่งเนาะ
อืม
โอเคครูเต๋อจะถามว่า where is your doll?
อ๋อ
โอเคอะไรเป็นคำนาม
อาคำนามคำนาม it เอ้ยไม่ใช่ดอ
Doll doll เป็นอะไรคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่
สิ่งของ
สิ่งของแล้วก็เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
เป็นเอกพจน์ค่ะ
โอเค แล้วปิงปิงจะใช้สรรพนามแทนว่าอะไรคะ
It
It โอเค ต่อด้วย
is
what is แล้วก็ where ที่ไหนอยู่ที่ไหน
on the sofa.
It is on
The sofa.
the sofa แบบนี้ yes
Yes.
โอเค.